ตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีกังวลว่ามันจะมีประเด็นเรื่องของสตาร์ค
อืม
ESG CG อะไรอยู่หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เราเอาแบบพื้นฐานล้วนๆก็คือผลประกอบการเลย
ค่ะ พื้นฐานอืม อืม
นะครับคือตูนบอกว่า Q2 เนี่ย ดูดีกว่า ที่เคยคิดถูกไหม
ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็เป็น Record High ทั้งๆที่เป็น Low Season ด้วยนะคะ
ครับสำหรับตัว TOA นะฮะ
ใช่ ก็ TOA นะคะกำไรวันนี้เลือกเพราะเป็นงบไตรมาส 2 ที่ดูดีนะคะ
อืม
กำไรไตรมาส 2 เนี่ยเราคาดว่าออกมาจะประมาณ 735 ล้านบาทนะคะ เทียบ Q on Q ก็จะโตสัก 16% แต่ Year on Year เนี่ยโต 100% นะพี่นิก
อืม
ถ้าตัดตัว FX ออกละกันเขาได้เกณฑ์ก็คือเป็นกำไรจากการ
อัตราแลกเปลี่ยน
ตัวอัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าเงินบาทอ่อนเขามีการลงทุนในตัวต่างประเทศด้วยนะคะกำไรปกติเนี่ยคาดอยู่ 687 ล้านบาทนะคะโต 6% Q on Q แล้วก็โต 45% Year on Year
ครับ
เป็น Record High เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ดูดีกว่าที่เราแล้วก็ตลาดมองเราเนี่ยมองว่าอย่างเก่งสุดเนี่ย flat QQ
ทรง QQ จะไม่โต QQ แต่นี้โตได้
แต่
6%
ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยตลาดมองว่าติดลบแน่นอน Q on Q นะคะทีนี้ก็เลยดูดีกว่านะคะหลักๆเนี่ยมาจาก
อืม
Gross Margin พี่นิก Gross Margin ไตรมาสนี้เนี่ยคาดไว้สัก 34.5% นะคะ
ไตรมาสที่แล้ว 32.9
ใช่แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ 30% นะคะก็ได้แรงหนุนมาจากตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ใช้มากขึ้นไทเทเนียมไดออกไซด์จากจีนเนี่ยใช้มากขึ้นในไตรมาส 2เนี่ยอยู่เป็นประมาณ 35% ไตรมาส
อืม
1เนี่ยจบ 20% ซึ่งไทเทเนียมไดออกไซด์จากจีนเนี่ยราคาถูกกว่าฝั่ง
ครับ
USA เนี่ยประมาณเกือบๆ 30% ดังนั้นต้นทุนจากไทเทเนียมไดออกไซด์ที่คิดเป็นประมาณ
อืม
20% ของต้นทุนรวมเนี่ยก็เลยถูกลงนะคะอีกแรงหนุนหนึ่งก็คือตัวราคาน้ำมันพี่นิกราคาน้ำมันในไตรมาส 2เนี่ยอยู่สัก
มันแผ่วลงมา
78เหรียญ
อืม
นะคะไตรมาส 1เนี่ยจบประมาณ80เหรียญแล้วก็ไตรมาส 2ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ108เหรียญดังนั้นก็เป็นแรงหนุนจากทั้งไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็ตัวต้นทุนของ วัตถุดิบที่เกี่ยวกับราคาน้ำมันที่ปรับลงนะคะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือตัวสินค้าพรีเมียมซึ่ง margin ดีกว่าสินค้าที่แบบเลเวลต่ำลงมานะคะก็ขายดีขึ้นด้วยนะคะก็เป็นแรงหนุนจากหลายๆทางนะคะตัว margin ก็เลยดูดีกว่าที่คาดนะคะถ้าดูฝั่งตัวเซลล์เนี่ยมองว่าเยียร์เยียเติบโตได้ดีนะคะตัวไทยเนี่ย demand ยังแข็งแกร่งต่อเนื่องนะคะก็เลยมองว่าไตรมาส 2เนี่ยออกมาดูดีนะคะไตรมาส 3เนี่ยถามว่าโมเมนตัมจะเป็นยังไงโมเมนตัมเนี่ยอาจจะมีการ slow บ้าง Q on Q อันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วเพราะเป็นฤดูฝนเนาะการก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็ดู drop ลงไปแต่เทียบ year on year เนี่ยเบื้องต้นมองสัก 70-80% year on year growth เนี่ยสามารถทำได้
อืม
ดังนั้นเราจะเห็นการเติบโตอย่างที่เคยเอามาเล่าให้ฟังว่า year on year เนี่ยเติบโตในทุกๆไตรมาสอยู่แล้วนะคะอาจจะมี season นิดหน่อยเมื่อ Q on Q อะนะอาจจะ drop ลงแต่ year on year Q on Q ไตรมาส 4เนี่ยไตรมาส 4จะเป็น peak อีก1ไตรมาสนะคะเพราะว่าเป็น
ใช่
high season
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรถ้า Q2 มาตามคาดเอากำไรปกตินะ
อืม อืม
ครึ่งปีแรกน่าจะได้สักประมาณ 1,300 ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
1,300 แล้วตูนทำทั้งปี
2,200
2,200 มัน 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั้งปีเลยซึ่ง
ใช่
มันไม่น่ามันน่าจะมี upside อ่ะ
Upside ค่ะแล้วก็ถามว่าคอเล่นๆ Upside จะน่าจะปรับเป็นเท่าไหร่เนี่ย ความเป็นจริงน่าจะจบเนี่ยสัก 2,600 เนี่ยตุนว่าน่าจะทำได้สำหรับ
2,600 คือ upside จากตรงนี้เนี่ยเกือบ
ใช่
20% นะ
แล้วก็ถ้าดูราคาหุ้นตอนนี้ก็ year to date เนี่ยปรับลงมาเกือบๆ 20% นะพี่นิกแล้วก็ตัว PE เนี่ยเทรดอยู่ตอนนี้ประมาณสัก3 3 3 25 เท่า
ไม่น่าถึงเลข 3แล้วตอนเนี้ย
ประมาณ 25 เท่า 25 เท่าค่ะแล้วก็ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยก็ลบประมาณ 2.5 SD
ใช่
อืม
แล้วถ้าเราปรับประมาณการขึ้นอีกอ่ะ PE ก็จะไม่ใช่เลขเนี้ยมันจะเป็น20ต้นแล้ว
ต่ำกว่านี้อีก อืม
นะครับแล้วก็ ราคาตรงนี้เนี่ยเป็นราคา เท่ากับตอน ล็อกดาวน์นะ
อืม
ย้ำนักลงทุนอีกทีหนึ่งเป็นราคาเท่ากับปี 2020 ตอนที่เรามี โควิดระลอกแรกระบาดที่เซ็ตลงไป
ค่ะ
1,000 จุดอ่ะ
อืม
TOA ก็ราคาเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าราคานี้เป็นราคาที่
อืม
ไม่แพงนะสำหรับ TOA นะครับโอเคแหละจะมีประเด็น overhang เรื่องสตาร์กอะไรผู้ถือหุ้นใหญ่อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเอาเฉพาะ
อืม อืมอืม ค่ะ พื้นฐานอืม
พื้นฐานกำไรเพียวๆเนี่ย Q2 ดีมาก
เป็น Record High ด้วย
ใช่แล้วก็ทั้งปีมี
ค่ะ
upside นะก็เลยหยิบมาแนะนำนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่40 บาทนะครับสำหรับตัว
อืม
TOA